ไอ้โลด
ฮะ
หมูยอแผ่นกับหมูยอใบตองนี่มันต่างกันหม่องใด
หมูย่อแผ่นกับหมูย่อใบตองต่างกันหม่องใดตีครับ อันนี้แบบแผ่นเนาะ อันนี้คือแบบใบตอง ความต่างเนาะต่างกันที่แพ็กเกจครับ เรื่องรสชาติคือกันบ่ต้องห่วง แบบแผ่นจะมีแค่แบบหนังเด้อ นี่เห็นปะหนังกรึบๆเต็มๆแผ่นแบบนี้ถ้าผู้ใดมักหนังนะครับ เอาแบบแผ่นได้ แต่ใบตองนี่คือเป็นต้นตำรับเนาะ อุบลเฮ้านี่หมูย่อเวลาลูกค้านึกถึงนี่ก็จะเป็นนึกถึงหมูย่อใบตองแม่นบ่เกต
แม่น
หมูยอต้องห่อด้วยใบตองนะครับผมร้านเราคือใส่ใบตองแค่บางๆนะครับผมแผ่น2แผ่นแค่พอหอมต้นตำรับของหมูยออุบลนะเป็นหมูยอสูตรโบราณ การถนอมอาหารสูตรโบราณคือการใช้ใบตองนะครับนอกจากการถนอมอาหารนะครับผมเพื่อไม่ให้อากาศเข้าสองกลิ่นหอมหมูยออุบลเวลานึ่งออกจากเตาร้อนๆในกลิ่นเขาจะแทรกซึมเข้าไปในเนื้อหมูยอแล้วมันจะมีเอกลักษณ์เหมือนข้าวต้มมัดนะสีหอมหอมใบตองนะครับผมแต่ว่าหลายคนบอกว่าเด็กหน่อยสมัยใหม่นี่บ่มักกินใบตอง ช่วยทำหมูยอแบบไม่มีใบตองได้ไหมหนูอยากกินหมูยอแต่ว่าหนูอยากได้กินมันเราก็ทำแบบนี้ครับผมนึ่งในเตาในถาดแล้วก็มาหั่นซีลสูญญากาศอย่างดี รสชาติเหมือนกันต่างกันแค่กลิ่นนิดนึง และก็แพ็กเกจนะครับผมแต่ว่าแบบแผ่นนี้แค่แบบหนังนะ แต่ว่าถ้าใบตองเนี่ยจะมีสีสูเลยหนังหมูสาหร่ายเห็ดหอมพริกไทยดำนะครับผมอันนี้คือข้อแตกต่างใครชอบแบบไหนก็สามารถสั่งแบบนั้นได้เลย แต่แบบแผ่นน่ะก็ขายดีนะ มันง่าย เก็บรักษาก็ง่ายนะ แบบเนี้ยซีลสูญญากาศอย่างดีลูกค้าก็สั่งกันหลายหลายแบบแผ่นนี่ครับผมผู้ใดมักแบบหนังเนาะมีโปรแบบว่าทดลองชิมด้วย 1 แผ่นแผ่นละครึ่งกิโล น้ำยำ1ขวดแค่190 บาท ถ้าใครอยากชิมเอาไปชิม แต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบแผ่นแต่เอาคุ้ม 1 แผ่นบวก1แผ่นเป็น2แผ่นเป็นบอเกต
แม่น
ให้อีกแผ่นหนึ่งเลย เป็น 3 แผ่นน้ำยำด้วย จริงๆ2แผ่นนี่ก็ 380 แล้วเนาะ แต่ว่าทำตะกร้าไว้ 350 บาท น้ำยำด้วยอีก1ขวด หนังกรุบๆใครชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นได้เลยครับผม แบบแท่งใบตองก็ได้แบบแผ่นก็ได้นะ อร่อยคือกันแซ่บคือกันครับ